กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วค่ะแม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันค่ะฝันว่าได้แบ่งเป็ดกันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเจ้าของที่แรกเพิ่นให้เจ้าของเป็ดสามตัวค่ะเพิ่นเอาสองตัวบัดนี้เจ้าของเป็ดเอามาให้เพิ่นสามค่ะ เจ้าของเป็ดเอาสองแม่ติ๋วเพิ่นว่าฝันต่อค่ะฝันต่อฝันเห็นเขากินเนื้อควายกันค่ะท่านผู้ชม คนเต็มทีบค่ะเพิ่นฆ่าเนื้อควายให้ญาติพี่น้องเพิ่นเอาไปกินเมืองนอกค่ะเพิ่นว่าคุณยายติ๋วก็บ่กล้ากินค่ะเพิ่นว่ามันบ่สุกเพิ่นว่าตัวเลขความฝันของคุณยายติ๋วงวดนี้สิเป็นตัวใดเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายติ๋วพร้อมๆกันค่ะไปค่ะกราบสวัสดีค่ะแม่ติ๋วค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ติ๋วค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพ้อแม่ติ๋วค่ะท่านผู้ชมมาพ้อด้วยความบังเอิญนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแม่ติ๋วเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะรอบนี้แม่ติ๋วเพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะแม่ติ๋วฝันว่าจั่งใดคะ
ยายฝันฝันว่ารถเหยียบเป็ดตายหาตู้แม่อีแปงเอาไปเฮาสามเขาก็มาส่งเพิ่นหาโต้เพิ่นเอาไปหาสามเพิ่นเอาสองบาทเขาก็มาส่งเพิ่นเจ้าของเป็ดเพิ่นเอามาให้เฮาเฮาจะเอาสองเฮาไม่เพิ่นสามบาทเพิ่นก็เอาไปส่งเฮาเป็นสามเพิ่นเอาสองบาทนี่แม่อีแปงน่ะ
เป็ดหาโต
เออ
เป็ดหาโต
เป็ดห้าตัว
มันตายได้
คุณยายคุณยายนี่เอา
มันตายบ่
อืม
เอาให้เพิ่นสาม
เออเจ้าของเป็ดเพิ่น
เอาไว้สอง
เออบาท
บัดนี้เจ้าของเพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาสองตัว
เออเจ้าของเพิ่นเอาสองเพิ่นเอาให้ยายอีกตัวหนึ่ง
เอาไปให้ยายอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นสาม
ขอยจะเอาสองให้แม่ยายสามเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
ค่ะ
รถเหยียบมันตายว่าซั่นแม่เป็ดแกบนั่น
ตัวบักตัวใหญ่บ่
ว่าก็ตัวใหญ่เนาะเป็ดแกบอันบ่แม่นเป็ดกาเด้เป็ดแกบ
โอ้ เป็ดแก้บ
เออ
เป็ดแก้บนี่เป็ดไข่นั่นบ่
เออเป็ดเขามาขายเป็ดแม่มดเป็ดแม่มดนั่นล่ะ
เป็ดไข่
โอ้ เป็ดแม่เบิด
ค่ะค่ะ
เป็ดแม่เบิดเหลือแต่เป็ดผู้
อืม
<chuckles> โอ๊ย ค่ะ
เฮาว่าบ่เอาแล้วอันบ่แม่นเฮาเป็นเจ้าของให้โตสามเฮาสิเอาสองบ่ให้แม่ใหญ่ละสามเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็เลยเอา
ค่ะ
บาดก็ต่อกันพันต่อกันนั่นเฮือนตัวเฮ็ดใหม่ก็ขาเนื้อขาควายนี่นั่งกินโต๊ะจังซี่ก็จะแซวโต๊ะหญ้าจังซี่ก็ขาเนื้อควาย
นั่งกินโต๊ะยาวแซวเลย
เออเฮาบ่ได้กินมันบ่สุก
เพิ่นพากันกินดิบ
เออเมื่อเพิ่นพักกินสุกแน่บ่แน่เพิ่นก็กินว่าซั่นแหม
ค่ะ
เฮาก็ว่าเฮาบ่กินดอกมันบ่สุกเฮาว่าแน่เพิ่น กายปากกะละมัง อันสันหลังมันนะเว้ย
ค่ะ
น้ำบ่ท่วมได้จะคืนทิ้งอยู่เว้ยบ่กินหัวมันดอกเพราะว่า
ค่ะ
น้ำบ่ถึงมันก็บ่สุกว่าซั่นแหม
อืม
ค่ะต้มอยู่หักบ่สุก
ค่ะ
เออต้มอยู่น้ำบ่ถึงมัน
ค่ะ
ขาไปใส่ละข่วยตัวว่ะ
ค่ะ
ขาไปให้อันเอื้อยไปกินเมืองนอกคนว่าอีสวนน่ะ
อื
ค่ะ
ขาให้ยายน้องว่าซั่นแหมความพันเฮาถาม
ม
ค่ะ
ค่ะ ให้ไปกินเมืองนอก
เออ
เนื้อเนื้อควายตัวนั้นสิเอา
อืม
เออ
ไปกินเมืองนอก
เออบ้านกระดูกกระเดี่ยวเขาก็หมู่เขาไปกินเนาะแซวเฮาก็ไปอยู่ย่างเลาะเบิ่งแหนมเบิ่งเฮาก็มานั่งเฮากินบ่ได้มันดิบเฮาเลยบ่กิน
ค่ะ ค่ะก็แปลกอยู่ในซุมื้อนี้มีแต่เนื้องัวเนาะไผก็ฆ่าแต่เนื้องัว
ค่ะ
โบราณนั่นบ่มีงัวฆ่าฆ่าแต่เนื้อควายเนาะ
เออขาควายตัวหนึ่งยังวะ
ค่ะ
บ่แม่นควายใหญ่หรอกควายน้อยเป็นเช้านี่ละ
ค่ะ
เฮาก็นั่งเพิ่นกินไผไปก็กินไผไปก็กินมันก็ถามเลขบ้านเนาะแฝงว่าเลข
ค่าค่านั่นค่าอยู่เรือนคุณยายบ่
นี่เฮือนเก่าเฮือนเพิ่นเฮ็ดใหม่เฮือนอีสัว
เรือน
อ๋อ
นี่เฮือนเฮ็ดใหม่นี่
ค่ะอยู่บ้านเพิ่นคุณยายมา
โต๊ะยาวจังซี่ละ
ค่ะ
พ้อ
เออ
มาพ้อเขากินเนื้อควายกัน
เออก็เลยแวะไปเบิ่ง
บ้านนี้คุณยายรู้บ้านเลขที่เพิ่นบ่
มันอีแป้งตัวมันโหเลขอันบ้านเก่ามันหลังเก่า
บ้านเลขที่เท่าใดก่อคะแม่ บ้านเลขที่หนึ่งสองห้าค่ะ
มองเฮ็ดเฮือนใหม่นี่นะเขาไปนั่งกินแซ่โต๊ะจังซี่ละ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็คนกินดิบเนาะเขาก็กินเขา
บ้านเลขที่
อยากกินอยู่แต่ว่าบ่กล้ากิน
บ่กล้ากิน
มันดิบเนาะค่ะเนาะ ดิบแหน่สุกแหน่ คุณยายบ่กินดิบเนาะค่ะเนาะ
อันแนว
คนก็หลายบ่
กระดูกสันหลังกายจังซี่นอนบ่จุหนาตัวไตมันก็พดอูบอยู่แล้วเทิงๆมันบ่ถึงหนามที่สันหลังมันผสมกายปากกะละมังอยู่นั่นนะ
ค่ะ
สันหลังมัน
ก็คืออยากอยู่หักมัน
ค่ะ
โอ้ย
ดิบแม่นบ่
มันดิบบ่หันกินบ่หันหยิบว่าซั่นแหม
ค่ะ
เฮาก็ฝันซ้ำนี่ล่ะเว้ย
อื
ค่ะ
ม
จักมันสิเข้าบ่เข้างวดนี่
บะ ความฝันเนาะบ้านนี้เป็ดน้อยนี่เป็ดใหญ่นี่
เป็ดใหญ่นั่นแหละเฮาก็ว่าศูนย์ล่ะเนาะแปดศูนย์บ่มันตายเฮาก็ตีเป็นศูนย์เนาะหมอนั่นหมอก็ว่าบ่สามแปดก็หามาตัวเก่าเด้อมันว่า
บ้าน เพราะว่ามัน มันมันหาโตเนาะเป็ดตายหาโต
อืม ผัวเพิ่นว่าบ่บ่ยันมาตัวเก่าบ่จักแม่
หาเป็ดตายหาโตหรือว่าแปดหาจังซี่บ่เเป็ดก็
ก็นั่นแหละเฮาก็บ่ฮู้
บ้านนี้เฮาก็เลยมาแบ่งอีกเด้เป็ดหาโต
เออแบ่งให้แม่อีแป้งเนาะ
แบ่งกัน
มันเอาสองให้เฮาสามเฮาก็ว่าอัน
แบ่งแบ่งกันสองคนเนาะ
ค่ะ
ของเป็ดเพิ่นแล้วล่ะให้เพิ่นสองเฮาเอาสามเพิ่นเอาสองเนาะ
ค่ะ เอา เอา เอาจั่งซี้คุณยาย คันคุณยายสิตีเป็นตัวเลขนี่ คุณยายมักตัวใดตีให้ เอฟ ซี แหน่คุณยาย
โอ้ยคันเป็ดตายมันก็เป็นศูนย์แหล้วเนาะเว้ยแต่เก่าเนาะ
เป็นศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
มันก็แปดเนาะเป็ดแปดเนาะตายก็
ค่ะ
อ๋อตายศูนย์
ศูนย์
ค่ะ
เอา แปดศูนย์ นี่บ่คุณยาย
หัวนี่แล้วเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
คือหมอน่ะมันแปดก็แปดสามแปดสองเพิ่นว่าแปดห้าก็ได้หมอว่าผัวอีนางมันมาน่ะ
อื ม ค่ะแต่ว่าสำหรับตัวคุณยาย
ค่ะ
ห่วยสำหรับก็ว่าศูนย์แล้ว
นี่ว่าแปดศูนย์เลย
ค่ะ เป็ดก็เป็ดตายเนาะก็เป็นศูนย์ตายเป็นศูนย์
เอาเอาเอาตามเอาตามคุณยายนี่ล่ะเนาะ
บ้านควายเฮาก็ว่าสี่ศูนย์ควายเนาะมันสี่ขาเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ตายเลย
ค่ะ
ควายนี่เอา สี่ศูนย์ บ่คุณยาย
ห่วยฝันเห็นควายเขาขาควายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นสี่แล้วเนาะ
ค่ะ
ตายก็ไผสิบ่แปลเป็นศูนย์
ค่ะ
ก็แปดศูนย์สี่ศูนย์บ้านนี้บ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งสองห้านี่
เออ
คุณยายก็สิยึดตามนี้เนาะค่ะเนาะ มักส่ำนี้แม่นบ่คะ
หนึ่งหนึ่งสองห้านี่เป็ดก็ห้าโตวเนาะ
อืมเฮาก็สิว่าจังซี่ตัวเป็ดเฮาแปลบ่ยากว่าเฮาแปลเลข
ค่ะ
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 ว่า
ค่ะ บ้านนี้สามโตวนี่หรือว่าสิเอา
แปดสามก็ได้หมอว่าหมอน่ะ
สาม สามแปดศูนย์จังซี่ก็ได้เพราะว่าคุณยายได้สามเด้
หมอนั่น หมอนั่นหมอว่าแปดสามก็ได้แม่สองแปดก็ได้มันว่าผัวอีนางมันแปด
ค่ะ
ค่ะค่ะ แต่ว่าเป็ดเป็ดนี่คุณยายได้สามเนาะ
เออ
บ้านนี้มันตายมันตายก็เป็นแปดศูนย์คือคุณยายว่านี่เนาะถ้าเอาเขาก็เอาสามเขาสามแปดศูนย์ก็บอกค่ะ
ได้ ไผแปดก็สิว่าแปดเป็ดเนาะ
ค่ะแปดเนี่ยเพียงแต่ว่าคุณยายได้เพิ่มสามตัวเนาะ
ค่ะ
เออเพิ่นเอาไปให้เฮาสาม
หรือว่าสามตัวสิเอาสามเขาสามแปดศูนย์นี่สิบอก
ห้อยเพิ่นสามเพิ่นผัดเอาไปให้เฮาสามโอ้เพิ่นเป็นสามเพิ่นเอาสอง
ค่ะ
ค่ะ
ให้แม่ใหญ่เอาสามเพิ่นว่าขอยเอาสองเพิ่นว่าของเพิ่น
ค่ะ เอา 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 เอาเป็นตัวใดแหน่คุณยายย้ำให้ เอฟ ซี ทางบ้านแหน่ แนวทางความฝันคุณยาย
เนาะสามแปดสามอุ้ยมักแต่แปดศูนย์กับสามแปดนี่
สาม
โอ
ล่ะเฮา
เอาตัวคุณยาย้มัก
มักแต่ แปดศูนย์ กับ สามแปด อ้าว ท่านผู้ชมเอาตามคุณยายนี่ล่ะเนาะ
กับ สี่ศูนย์นี่ล่ะ
กับสี่ศูนย์เนาะ
ค่ะสี่ศูนย์
ฝันว่าควายตายเนาะ
แนวฝันเห็นควายเนาะต่อกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะบ้านนี้บ้านเลขที่ที่เพิ่น
ก็ ก็วางสิตัวมันฝันจังซี่
ฆ่าควายคนเต็มเรือน กินเนื้อควายอยู่นั่นก็บ้านเลขที่หนึ่งสองห้าเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่บ่บ่ฝันแล้วฝันเทื่อเดียวงวดติดต่องวดแล้วเลย
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขของคุณยายเนาะค่ะบอกให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังค่ะ ขอบคุณค่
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 ะ
ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่ติ๋วค่ะ แม่ติ๋วนี่เพิ่นฝันฝันว่าได้แบ่งเป็ดกันค่ะ กับเจ้าของเป็ด แม่ติ๋วเพิ่นเอาสองให้เจ้าของเป็ดเอาสามค่ะ แต่ว่าเจ้าของเป็ดเพิ่นบ่เอาค่ะท่านผู้ชม เจ้าของเป็ดเพิ่นสิเอาสองให้แม่ติ๋วสามค่ะ บัดนี้แม่ติ๋วเพิ่นก็ฝันค่ะ ฝันว่าได้ไปเรือนค่ะ เรือนคน เพิ่นพากันฆ่าควายค่ะ ฆ่าควายแบ่งกันกินค่ะ เพิ่นว่าสิเอาให้ญาติพี่น้องนี่ไปกินอยู่เมืองนอกค่ะท่านผู้ชม แม่ติ๋วเพิ่นเลยแปลตัวเลขให้ค่ะ แปดศูนย์ แปดสาม สี่ศูนย์ บ้านเลขที่ที่เพิ่นฆ่าควายเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสองห้าค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของแม่ติ๋วค่ะ งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง โชคโชคหมานหมานกับความฝันของแม่ติ๋วกันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ